ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน วิธีเล่นไพ่นะครับ คนที่เล่นไม่ได้นะครับ ก็ทำตามผมนะครับ อย่างอื่นเข้ามาแชทใครก็ได้นะครับหนึ่งคนแล้วก็กดแป้นพิมพ์ แล้วก็กดอีโมจิครับ ก็กดส่ง กดส่งอันนี้ครับ กดตรงรูปลูกบอลครับ แล้วก็กดส่ง อันเนี้ยบอลหรือบาสก็ได้นะครับ ก็กดส่งไปหนึ่งอันแล้วกดเข้าไปเล่นครับ ไม่ต้องกดกดยกเลิกครับ นี่กดเอาให้มันแพ้ไปเลยครับ แล้วก็กดออก กดเลิกเกมครับ แล้วก็ กดกดตรงตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดตรงไพ่แคงครับ ก็เล่นได้แล้วครับ ก็ คนที่ใครที่เล่นไม่ได้นะครับ ก็นำวิธีผมไปใช้นะครับ ก็จะเล่นเกมไพ่ได้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ การตั้งค่าก็ขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้ครับขอบ